ไป เราไปกันเลยพี่น้อง เดินตามผมมานะครับ โอ้เร็วมากเลยครับไวเหมือนโกหกนะครับ นี่นะครับ เรียนอืมยังสดชื่นอยู่ครับพี่น้องครับ ไม่ตายถือว่าเปอร์เซ็นต์รอดสูงแล้วครับ แต่ก็ต้องดูแลกันไปยาวๆนะครับทุเรียนนี่ปลูกยากครับ กินเนื้อและเอาเมล็ด มาทำการเพาะ แล้วนำมาปลูกนะครับ ปลูกเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงนานมากเลยครับ ไม่มีฝนนะครับต้องรดน้ำเขาทุกวันนะครับสวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube นะครับ สวัสดีชาวเกษตรทุกท่านนะครับวันนี้ ผมจาก สวนเกษตรหมูเล็ก สเตชั่นนะครับ จะพาพี่น้องมาชมสวนและอัปเดตต้นทุเรียนที่ได้ปลูกไว้ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับว่ายังรอดดีอยู่หรือเปล่านะครับ การปลูกทุเรียนที่เกิดจากการเพาะเมล็ด ที่ซื้อมารับทานเองนะครับ นี่นะครับชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ดอกไม้ที่ผมปลูกไว้นะครับ บวกกับหญ้าเนเปียนะครับที่ ปลูกไว้ให้วัวนะครับ ปลูกแซมกันไว้นะครับ ดอกไม้ก็คือดอกดาวกระจายนะครับที่ผมเอาเมล็ดมาหว่านไว้นะครับ เหลืองอร่ามทั่วสวนนะครับดูครับ สวยครับ ไว้เป็นจุด ถ่ายรูป ของ ของผมและก็ภรรยานะครับ อ่ะ อย่าคุยให้เสียเวลานี่นะครับไปชมทุเรียน ที่ ได้ทำการปลูกไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ว่ายังคงสภาพ เช่นไรนะครับ ยังรอดอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะแห้งตายนะครับ เราไปกันเลยพี่น้อง เดินตามผมมานะครับ โอ้เร็วมากเลยครับไวเหมือนโกหกนะครับ นี่นะครับ ต้นทุเรียนอืมยังสดชื่นอยู่ครับพี่น้องครับ ไม่ตายถือว่าเปอร์เซ็นต์รอดสูงแล้วครับ แต่ก็ต้องดูแลกันไปยาวๆนะครับทุเรียนนี่ปลูกยากครับ ผมก็ทดลองปลูกเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ ผมไม่ได้ซื้อต้นมานะครับผมกินเมล็ดแล้วผมก็ เอ้ยผมกินเนื้อแล้วก็เอาเมล็ดขออภัยนะครับพี่น้อง <laughs> พูดอาจจะผิดหน่อย กินเนื้อและเอาเมล็ด มาทำการเพาะ แล้วนำมาปลูกนะครับ ปลูกเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงนานมากเลยครับ ไม่มีฝนนะครับต้องรดน้ำเขาทุกวันนะครับ นี่นะครับยังสวยอยู่นะครับยังสวยสดอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับกำลังแตกยอดสวยด้วยนะครับ ทดลองดูครับพี่น้องชาวเกษตรครับ ถือว่าไม่เสียหายนะครับ ซื้อทุเรียนมา กินเนื้อเสร็จก็อย่าทิ้งเม็ดนะครับ ลองเอามาเพาะดูนะครับ ลองเอามาเพาะดู เพื่อมีโอกาสได้กินผล กลายพันธุ์ช่างมันนะครับ สมัยนี้เสียบยอดได้ครับ ทุเรียนนะฮะ ดูจากคลิปหลายๆคลิปนะครับ ที่เขาเสียบนะครับ นี่นะครับ ยังสวยอยู่เลยครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ต้องรอชมผลงานไปเรื่อยๆนะครับ เพราะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดได้ นานสักเท่าไหร่นะครับ เพราะหลายคนหลายท่านที่ปลูก ได้หลายเดือนหลายปีแล้วก็ยังตายก็มีนะครับ ผมจะดูแลให้ดีนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องแฟนๆชาว YouTube และ ช่องของหมูเล็ก สเตชั่นได้ชมตลอดเรื่อยๆนะครับ หาก มีคำติชมใดๆก็แนะนำมาได้นะครับ ทางช่องของเราก็ยินดีน้อมรับ ไว้พิจารณานะครับ หาก สนใจ ติดตาม เพจ ของเราก็มีนะครับสวนหมูเล็ก สเตชั่นนะครับ สถานีหมูเล็ก และติดตามทางช่อง ช่องของเรานะครับช่อง YouTube ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ เพื่อนะเพื่อ เราจะได้ทำคลิปดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ท่านใดที่สนใจในสวนเกษตรนะครับ นี่นะครับต้นทุเรียนนะครับผม ครับ คลิปนี้ผมก็ขอ ปิดคลิปด้วยคอกบัวนะครับคอกบัวข้างนอกนะครับ ขอปิดคลิปด้วยบรรยากาศวิวรอบๆสวนหมูเล็ก สเตชั่นนะครับ นี่นะครับ น้ำเต็มบ่ออยู่ครับ แต่ไม่ฝนครับ ทำท่าตั้งเขามาแต่ ไม่มีฝนตกเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ที่ผมถ่ายต้นทุเรียนที่ผมได้ปลูกทำการได้ปลูก ไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับได้มาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมแล้วนะครับ ถือว่า ประสบ ผล ในขั้นแรกนะครับแต่ดูกันไปยาวๆนะครับเผื่อ เผื่อว่า เอ่อ จะได้ ต้นทุเรียนมาสักต้นหนึ่ง เพื่อได้ผลผลิตมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ด้านหลังคือดอกไม้นะครับ สนใจสั่งเม็ดได้นะครับ ผมจะเก็บเม็ดไว้ เพื่อจำหน่ายให้พี่น้องนะครับ สนใจปลูกง่ายครับ ดอกดาวกระจายปลูกง่ายนะครับ คลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ